เมื่อนักศึกษาเดินขึ้นบันไดมา จะหยุดที่จุดกากบาท เพื่อไหว้พระประธาน และทำความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ นักศึกษาชายโค้งคำนับ นักศึกษาหญิงถอนสายบัว โดยวางมือขวาทับมือซ้าย และวางมือขวาไว้ที่หน้าขาขวาค่ะ เมื่อนักศึกษาเดินมาถึงจุดกากบาท ซ้ายหันทำความเคารพท่านประธาน ก้าวเท้าขวา และยื่นมือขวาเพื่อรับปก หลังจากนั้นถอยหลังด้วยเท้าขวาสองครั้ง และถือปก ลักษณะนี้ และถือไปจนกว่าจะเข้าประจำที่นั่งค่ะ